ชัยเรืองตระกูล
อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเพื่อนกันนี่
เป็น
เพื่อนกัน
ค่ะ ฝากบอกอะไรเพื่อนหน่อยไหมฮะ
บอกว่าข้อที่หนึ่ง อย่าเจ้าชู้มากนะ
ปวดไม่ใช่ง่วง
แล้วแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ คือพอบอกว่าพ่อใหญ่จิ๋วว่าเคยมีสัญญากับเขาอันนึงคือจะอธิบายว่าตอนนั้นทำไมให้เขาไปเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม เขาบอกว่าเขาอยากมาหาพ่อจิ๋ว หาหาเพื่อนจิ๋วเนี่ยแหละ แล้วก็แบบคุย
ถ้าเขาไม่ไปเป็นปลัดเขาก็ถูกยิงตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
แย่งกันเป็นนายกนะ
อ๋อตอนนั้นน่ะเหรอฮะ อืม
แต่ผมตั้งเขาเป็นนายก
อืม
เฮ้ย
เป็นปลัดกลาโหม
อะไรวะ เรา
ใช่ ตอนนั้นก็คือให้พลเอกสุจินดาเป็นผบทบแล้วก็เอาพลเอกวันชัยเพื่อนกันเนี่ย ไปเป็นปลัดกลาโหม
ไอ้ใหม่ใหม่มั้ง
ใช่ใช่เป็นอ่า
ใช่
ก็คือตอนนั้นน่ะ ให้พลเอกสุจินดาเป็นผบทบแล้วก็เอาอ่าพลเอกวันชัยไปเป็นปลัดกลาโหม และแกก็น้อยใจ และลุงจิ๋วเคยบอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่จนวันวันนั้นจนวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้อธิบาย
อ่า วันชัยเรืองตระกูล
อืม
สุจินดาคราประยูร
อ่าใช่ ตอนนั้นน่ะจปรห้ากับ
เห็นอูนอูนด้วยกันก็อยากจะจับยิงอยู่ด้วยกันอูน
<laughs> เออ คือตอนนั้น
จับนะ
ตอนนั้นมันเป็นความจำเป็นแหละ เข้าใจว่าพ่อใหญ่ก็คงจะแบบ อ่ะ ให้พลเอกสุจินดาขึ้น อืม ไม่หรอกมันเป็นความคาใจเขา ว่าจริงๆเขาก็อยากมาหาเพื่อนจิ๋ว
เออ
ชวนไหมชวนมาหาไหม
มันใช่เหรอ
ค่ะ
เฮ้ยเอามาเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
อุ้มมาเลย
<laughs> ทหารม้า ทหารม้าเขาเป็นทหารม้าอ่า
ผ่านมาผ่านมา
ฝากความคิดถึงอะไรหน่อยไหมฮะ
คิดถึง
อืม
เรา เป็นนักเรียนในร้อยรุ่นหนึ่งด้วยกัน
ใช่
รักกันมากนะความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ ก็นี่ไงรักกันมากเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่หนุนเขาเป็นผบทบตอนนั้น
เออ ไอ้
สุจินดา
ไอ้สุจินดา เอ๊ะมันเพราะอะไรวะ
ตอนนั้นน่ะลุงจิ๋วต้องสนับสนุนจปรห้าขึ้นไง อันนี้มุมมองจากนักข่าวนะ <laughs> ตอนนั้นต้องเอาจปรห้าขึ้น แต่ตอนหลังจปรห้าเขาก็มา บิด บิดลุงจิ๋วไงใช่ไหม
ใช่ไหม จำไม่ได้จริง
เอาแปะก๊วยไหมคะ เอาแปะก๊วยไหม
ๆง่วงนะ
<laughs> แปะก๊วย <laughs> จะได้เวลา <laughs>
นึกก่อนตัวเองยังจำไม่ได้เลย
ไม่ดูก่อน <laughs> หาเรื่องนะ
<laughs> ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าเพราะ
คุยกับทหารปอปออยู่นะ
ใช่ แล้วพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ย โห ความจำดีแต่แกล้ง แต่แกล้งบอกว่าความจำไม่ดี ต้องกินแปะก๊วยใช่ไหม เขามีมุกพี่รู้ยัง มุก มุกลุงจิ๋วเนี่ยแหละ บอกว่าลุงจิ๋วบอกว่าเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเขาจะขำแล้ว
ต้องกินแปะก๊วย
เห็นไหมพูดคำนี้ก็อดไม่ไหว
พอกินกินไปเสร็จ เฮ้ย โอ้กินแปะก๊วยหรือยังวะ ใช่ป่ะ มุก
นี่กินแปะกล้วยด้วย
ว่าอยากกิน
สงสารตัวเอง
ทำไมคะ
เหลืออีกไม่กี่ปี
จะ
เหลือไม่กี่ปีก็จะร้อยแล้วครบร้อยแล้ว
อ่า โหย อยู่อีกนู่น ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยใครบอกใครบอกพันที่สิ
ยังแข็งแรงอยู่เลย อ๋อ พัน <laughs> โอเค ดีล ดีล
เดี๋ยว
ตามนั้น
โอเคซิกเรตโอเค
โอเค ซิกาเลต